ได้
ໄດ້ແນ່
อยู่ไส
เดี๋ยว
โอ้สำสิกินมันนี่ <laughs> ผักยาวเนาะมีแต่มักยาวๆ
เจ็ด
ตาม ใช่
ผู้ชาวเฮออยู่เลย
เออ
อ้าวกิน
กิน
จ้ำนี่
กินของน้ำบางหำนี่ก็ได้อ้าวส่งคืนตัวนี้ มาเอาน้ำบุษาวอันนึงนะ
อ้าวผู้ชาวเว้ย
มันจังแซ่บเนาะ อืม โอเคขอบใจขอบใจ
เอานะ
แก้วเคียงคะแนนเนาะ
อืม
อากีเลยอ่ะ
แซ่บเอานี่นี่
อืม
กินความแซ่บอีก
เบิ่ง
แบบแซ่บบ่แซ่บ
มะขามส้มโอ้ยบ่แซ่บสิไปไส กับกับแจ่วขิง มะกะถินกับแจ่วหน่อไม้ส้ม อืม โอ้พี่น้องอ่ะ อืม ปลาคนนี่แซ่บแล้วเนาะ
มาได้แล้ว
โดยโดยโดยเอาเลยเชิญแซ่บ
กินอันนี้
เบิกซีมเบิ่งก่อนมากหนึ่ง
ซีมเอาอย่างนึงเอามาหนึ่ง
กินหลายบ่ได้จะเจ็บท้อง
ผู้ชาว
ไม่ใช่มาขามมามาหามา
นี่ผู้ชาวนี่
ฮักปัดกัน ไม่ใช่
ผู้ชาวเฮออยู่เลย
เออ
อ้าวกิน
กิน
จ้ำนี่
กินของน้ำบางหำนี่ก็ได้อ้าวส่งคืนตัวนี้ มาเอาน้ำบุษาวอันนึงนะ
อ้าวผู้ชาวเว้ย
มันจังแซ่บเนาะ อืม โอเคขอบใจขอบใจ เอาคือบ่กินน้องคือบ่จำคือบ่จำแจ่ว
ขึ้นกล้อง
เขินกล้องเอ้ย บ่ต้องเขิน ธรรมชาติธรรมชาติ
อ้าวเอาเต้าเต้
อ้าว
โอ้ยตกเลยเนาะ
มาจำเลย
ได้อ่ะลูกใส่กันในเนอ
ใช่นั่นคือนั่นละเดือดเจ้านะ
แจ่วเคียงคะแนนเนาะ
อากีเลยอ่ะ
แซ่บเอานี่นี่
อืม
กินความแซ่บอีก
เบิ่ง
แบบแซ่บบ่แซ่บ
มะขามส้มโอ้ยบ่แซ่บสิไปไส กับกับแจ่วขิง อืม <laughs> โอ้คักเลย
เอ้ย
หลายคนนี่คักแล้วเนาะ กินหลายคนม่วน ทั้งม่วนทั้งแซ่บ
เอามาโต๊ะเต้
เอาอีก สามบาท
กินเลยนะ
อืม
กินไล่จำเลยนะ
อืมตัวคักเลย น้ำกินบ่นะ
น้ำกินนะนี่
อืม น้ำบาดาลนะ
น้ำบาดาลนี่ก็ตาย
เอ้า พบแล้วพวกนั้น จำอีกพี่น้องบ้าถ้วยเกือบปีน ถ้วยเกือบปีน นี่พี่น้อง อืม
ใช่ตกเพชรเยี่ยมหอย
อืม
Sang itu pihak tak betul ai.
เออ ผลงานอยู่จะมายัง
อืมมีแต่คนงามจาเมียงเนี่ยกินเมียงโอ้สมคักนะผักส้มผักเพชรเข้าไปเบิ้งเราเด้อใน YouTube โซลาอยู่ในช่อง YouTube ลัดคนเดินทางเขียนเมื่อจุดเจ้าเป็นดาราช่องของอันบาลัดมันแหละ
เอ้าละลายเนี่ยมอง
อืม
Là không là là sang tôi là
อืมรัดเนาะ
à
นั่นมากระทินน่ะเอามากินอีกกิน
รับแล้วนี่
อืม
เออให้แม่นมากระทินอีก
ใช้มากระถินนะ
นั่น
อืม
มาที่
เอาเอาลงบนฮานั่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโกกระถิน
อยู่ที่เทวดา
เป็นดกอยู่เนาะ
เอาลงมายูทูบกันแล้ว
กกแง่
เอาแต่อยากจะกินเฮาเนี่ย
ยังเขาไม่อ่านขายมานะ
ไปใช้แล้วชุมเนาะ
เขาขึ้นเทินแล้วจากนั้น
อ่ะเอามาห้ามให้กินอีก
สาว สาวแพทย์นั่นขึ้นไปเอามาขามบ่
แม่น
เอามาเอามากำลังแซ่บเลย
อ้าวจ้า
กินละขี้
น้ำกินกันนั่นน้ำกินนะคู่อันเขาตัก
ไปขี้ตลอด
อืม
มอหนึ่งว่าแย่ดาวยาเทีย
หัวแย่นะกัด
เขาแอน
เช้าแล้วสุจา
ไม่กินอิ่ม
อิ่มแล้ว
เขาบุกินเขานี่เขาบ่มัก
แล้ว
เขากระลำเขาลำส้ม
อ้าวเด้อกันเนี่ยชาแพน
เขาบ่มักกินส้ม
รับคาเลยเนาะรับคาตักเลย
เอ้ย อาจารย์แอนได้ทำไป
ขาวบ่แม่นมากระทินเอาแม่นกิน
เออภาษาบอยแม่นประเทศนี้นะ
เอามา
กินอีก
แมนแมนสนาม
เอาเริ่มมาหา รวยลุนเลย
มีบ่แมนเออเด็ดเนาะ
ลุน
ด้วยฮะ
กูมากระทันกับกูบางใหญ่
แปะเอานะ
เฮ้ย
แม่นมันแม่นมัน
แม่นด้วย
แจวหมดแล้วยัน
แม่นด้วยแผ่น
แล้วเนี่ยเจอเตียว
แย่อาจจะเตียว
เจอ
เมียงคือมากระบอมระแปมอย่างมากนั่นนะ
นอน
มังนอด
มัน
มานดมาเน็ตก็ได้หมด
อืม โอ้เป็นด็อกเตอร์เนาะเด้เคอตอนนั้นก็อืมแม่นแม่นไหมอันแผ่น
แต่ก่อนเปล่า
อ้าวแม่น
กินกำลังแซ่บนะโอ้เข้าจะหันเลยเนาะ
เอาเข้าอยู่หันแล้วแหละ
ไปเอาเอาแม่นมันกัน
เบิ่งไปเบิ่งแม่นเดี๋ยวบลัดเก็บ
เอาแม่แม่นก่อน
เอาตอนนั้นบ่เทิงบ่
บ่ถึง
บรรยากาศกำลังได้ตอนนี้ตะเวนกำลังจะรับภูผาแล้วพี่น้องเอ้ยไก่แท้แม่แมนกะอยู่ในเทิงเขาเลยน้องนางสาวแพนกำลังไปเอาไม้แม่นมาแม่นมากระถินโอ้อยู่ในเทิงพุ่นโอ้อยู่กองตารางเฮือนพุ่น นี่คือสีสันบรรยากาศในยามแลงเนาะตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงปลาย เท่าไหร่ สิบเก้านาที พี่น้องอะ บรรยากาศที่หมู่บ้านแก้งจองเมืองเชโปนแขวงสะหวันนะเขต เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบโลเนาะ อ่าวิถีชีวิตดั้งเดิมค่อนข้างดั้งเดิมพี่น้อง อาชีพหลักก็คือการ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนมันต้น สวนกล้วยอยู่แถวนี้
ทำค่ายแล้วพี่เห็นงอมน่ะ
แล้วก็เลี้ยงสัตว์จำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นน่ะ
แล้วก็มีจำนวนเล็กน้อยค้าขาย เพราะเป็นหมู่บ้าน ตั้งติดกับเส้นทางเลขที่เก้า เส้นทางนี้มันสิผ่าน ไปสู่บ้านแดนสวรรค์ออกสู่เวียดนามพี่น้องเอ้ย จากนี้ไปประมาณ สี่ห้าสิบ กิโลเมตรนี่แหละ ไปทางทิศตะวันออกมาทางทิศตะวันตกก็สิออกใส่ นครไกรสอนพรหมวิหารหรือแขวงสะหวันนะเขตตกแขวงสะหวันนะเขตแล้วนะ ออกใส่ขัวมิตรภาพลาวไทยมุกดาหารพี่น้องเอ้ยเอ้า ได้
ใจเด้
อยู่ไส
ยืด เดี๋ยวแต่กลองเดี๋ยวแล้วด้วยเนี่ยจาน
อืม ใช้เอาเข้าทางไหนเอาเข้าทางนั้นเลย
เนาะดา
แม่นดู
น้องเลย มันจะจะ
เออมีแต่มากอ่อนๆเนาะ
ปอเบียจะกลับเลย เราเบียจะ ใส่ใส่จะเย็ดได้ใส่ บังหน้าจะบังหน้ากันไหน
แน่ตัวไปตัวพ่อแน่
ทำไม
อันน่ะลึกให้มาหอย
ได้เอา
ตัวนี้
เมื่อคุณแม่ไม่ยังเนี่ย
มากอย่างว่าตัวนี้ บ่ มากจังอันนี้นะ มาหางแดงบ่
แดงน้อย
หางแดงน้อยอ๋อ มากหางแดงน้อย เดี๋ยวเบิ่งน้องแพน แม่นมากกฐินใส่เหลี่ยมเกาะเลยนะ มีอันนั้นเนาะ เครือแก้วมังกรอยู่หั่นนะ
เราเมีย จำ
มันสิไข่ครบมันเนาะในสวนนี่เนาะบ่สิไข่ก็ได้
มันหกซื่อ
มันหกซื่อๆ อยู่หันเฮ็ดหยังอยู่หั่นน่ะบ่แพ่น อยู่ในแม่นหยังอยู่ในอ่ะ บ่คือว่าเป็นตู้เป็นเตียงอยู่นั่นน่ะ เฮ็ดเฮ็ดเตียงนอนเย็นบ่ ฮะเตียง เออโอ้ มันก็คักกันแล้วเนาะอยู่ห่มพุ่น แต่ละสิเย็นคัก เตียงนอน เตียงนอนเล่นนอนเย็นกลางเว้น อยู่ในบ่อนมืดๆน่ะพี่น้องเอ้ย พวกกระทัน มักย้านแต่ยุงอะไรมีบ่ยุง ยุงหลายเนาะ มักนอดก็หลาย ป้าเราหักลงเลยเนาะแห้งอะไรน้องแพนเนาะก็ดันง่ามากระถินจนหักเลย
งั้นเรียก
อืม
โอ้ยแต่น่า
นี่แหละคือวิถีชีวิตตามนอกๆแบบนี้ มันได้บรรยากาศไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เออแนวอยู่แนวกิน เป็นผักเป็นหยังปลูกเองกินเองอาหารปลอดสารพิษ เป็นผักกูดผักหยังพี่น้องเอ้ยผักกูดผักหยังผักกาดจอง มีบอนมีหยังนี่มันเกิดตามธรรมชาติเลยเด้ไปเลาะตามแคมห้วยแคมหนองพอได้กินเขตนี้นะหมอน้อยนั่นก็เก่งเนาะฮอดเทิงพุ่นเลย น้องบ่พุ่นน่ะนะเป็นน้องของแพนเนาะอืมน้องชายบางนอดกำลังสิเป็นดกน้องนอดนะสูงใหญ่คักเลยกกฐินอันนี้ก็
Lại đây anh ạ.
โอเคเอ้าหมดแล้วเจ้าอ่ะ
หมดแล้ว เอาขึ้นตามมาอีก
<laughs> ยังเหลือแต่ถ้วยเป่า <laughs>
ปลายเราไปแต่
คือบ่นุ่งเสื้อพุ่นน่ะนะ
ชอบใน
ปักหำ
ไอ้น่ะใช่
คือบ่นุ่งเสื้อนุ่งแม่เสื้อน่ะ
ว่าน้องว่า
ยุงกินได้ <laughs>
ไปห้องเอาใจสิแทนลูก ได้ละได้ละได้ไปเรียนกันละได้ตนาหลบหลัดละเว้ย
มันกำลังอ่อนคักเนาะแพนเนาะอ่อนคักเลยขึ้นไปนี่แหละคือวิถีชีวิตอยู่เขตนอกไปนี่เนาะมีความสุขไปแบบนี้พี่น้องเอ้ยอืมอ้าปีนขึ้นโอ้ฮอดเทิงพุ่นเลยโคตรสูงเลยกกกฐินอันนี้ก็โอ้เครื่องบังนอดก็ขึ้นจนจำปลายกกฐินเลยพระเองก็มีโอกาสได้มาตามติดชีวิตของผู้คนอยู่ในเขตแกงจองแห่งนี้เนาะหมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองเชโปนประมาณสิบกิโลเมตรพี่น้องเอ้ยก็บ่ไกลปานใดเนาะ หมู่บ้านแก้งจองนี่วัดบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายเป็นชนเผ่าบะลูเนาะอยู่ในหมวดหมู่ตรี เขาเจ้าจะนับถือผีเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ มี คนชนเผ่าลาวลุ่มมาอยู่จำนวนประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แหละ ถ้าเขาเจ้าต้องการ ไปทำบุญเนาะอยู่วัดก็ต้องไปวัดบ้านเมืองจันทน์ โอ้เมืองจันทน์บ่มีพระเนาะบ่มียาคูเนาะวัดเมืองจันทน์เนาะ บ่มียาคู อืม ยาคูเสียชีวิตแล้ว อืม เป็นวัดน้อยๆบ้านน้อยๆพี่น้องบ้านเมืองจันทน์บ้านเก่าบ้านแก่ ก็มีจำนวนหนึ่งอพยพไปอยู่ทาง ประเทศไทยเนาะเมื่อหลายปีก่อน แต่สมัยก่อนนะนะพี่น้องเอ้ย โอ้ได้หลายเติบแล้วเนาะแพนเนาะ ใส่อันนั้นเกี่ยวเลยกอลงมา ตุ๊บ
ถ้าตะเตือดาดาเด้อ แพทย์เจ้า
ได้หลายแล้วบ่ ได้จักโพแล้ว โอ้สำสิกินมันนี่ <laughs> ฝักยาวเนาะมีแต่มักยาวๆ
เจ็ด
ตำใหม่เลย
อ่าน่าจะเยอ่ะ อ๋อนั่นยกเมื่อนะถ่ายอ๋อนั่นยก อ๋อเอานายก ยังไงก็ได้ กี้ฮะ นั่นแหละเอ๊ะเกาะตะเทิงนั่น
อันนี้คือเฮือนน้องแพนแพนนอนอยู่จุดใดแพนซึ่งไหน
รวมเลย
นอนรวมซึ่งไหนรวมมา
อ้าวห้องว่างไม่ต้องห้องว่าง
สมัยก่อนเนี่ยมารอปลุกเด้ปลุกผู้สาวเด้ สมัยแต่เก่าๆสมัยนี้เศร้าแล้วมีแต่แชทเอาเลยแชทเอาโทรเอา บาลันยังเกิดทันในสมัยไปปลุกผู้สาว
มีแต่ว่าทางโทรศัพท์แล้ว
อืม คันที่ล่มแล้วก็ <laughs> ไปปลุกเนาะตอนแรงๆในผู้สาวนอนมาแล้วประมาณแปดโมงเก้าโมงนะมาเอิ้นแล้วเอิ้นอยู่กองตารางเนาะสมมุติว่าฮู้ฮู้ห้องผู้สาวนอนอยู่ ห้องใดเนาะห้องนี้บ่หรือว่าห้องนี้ เขาไปเอิ้นอยู่ว่างนี้แหล้วเอิ้นอยู่ตาราง เขาผู้สาวแบบว่าสนใจเนาะเขาบ่ขี้คุยนะ เขาก็ ขานตอบแล้วก็ ลุกมาลิ้นนำเขาก็ขึ้นไปลิ้นนำเขาเจ้าอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหล้ว ใต้ตะเกียงสมัยนั้น ใต้ตะเกียงอันนั้นนะ ใส่ น้ำมันย่างกับน้ำมันกระส่วนบลัดยังเกิดทันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยตอนนั้นยังบ่ฮอดจะพากันทาอยู่นี่
ยางคาโท
มาละฮอดละเออไปบัดนี้กลับ
กินแมงกับเช้า
เอาสิได้กลับแล้วเด้อบัดนี้ได้
ละชาวแพนเห็นตามแจ้วแล้วแหละ
<laughs> แพนอยู่ในนี่
โอ้ชาวแพทย์อยู่ฮะ
เอ อป้อนางเรียนกันคักอะไรเนาะเรียนใส่ลายอยู่นี่อันนี้แก่เลยนี่ได้
เจแล้ว
อืม
เออชาวแพทย์ตามแจ้วนะ
ของน้องแพน กระเทินแล้วสิค่ำแล้วบารักก็สิกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เมืองบ้า
ขอมกขอบใจหลายๆ <laughs> น้องแพนสาวสวยประจำหมู่บ้านแกงจองอ่าน่ารักน่ารักเอ้าก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้สิ้นสุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ได้พี่น้องไอ้ฝากพี่น้องทุกคนกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อแล้วก็แสดงความคิดเห็นเนาะ
เจ้าได้แม่แล้ว
เอาแล้วก็
อยู่เจ็บ
ซอยเบิ่งโฆษณาบาลัดให้จบๆนะเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บาลัดได้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปเนาะถ้าว่าพี่น้องท่านใดสนใจสาวแพทย์เนาะช่วยคอมเมนต์มาหลายๆเด้อเดี๋ยวบาลัดจะมาหาสาวแพทย์อีกอ่าคันว่าผู้ใดอยากสนับสนุนสาวแพทย์ก็ฝากเงินมาให้สาวแพทย์เพิ่นอ่าใช้จ่ายเนาะซื้ออ่าโทรศัพท์มือถือใหม่ๆสบายแชทเนาะ
อ้าวนั่นกินแหละลูกเอ้ย
โอ้มาแล้ววันนี้นะ
เอออ้าวกิน
ปาโทแจ่วหน่อไม้ส้มเนาะหน่อไม้ส้มคะแนนได้นี่แม่นบ่
เออทำไมชอบกินก่อนจังเมื่อ
ปา โท
เชย อ้าว
โดโดมา
แล้วกินแล้วเป้า
มากินเอาเฮ็ดเอาของบ้านหนึง
ใช่
อืม
ชนะบัดนี้
อ่า
ได้
จำมันนะฝากกิน
อืม มามากินนำกันเด้ออ๋อมากระถินกับแจ่วหน่อไม้ส้มอืมโอ้พี่น้องอ่ะอืม
จ้างคือบอก
อืมเอาเลยเอาอีกอันหนึ่ง
ตอกเลยเขาให้จะกินรส
อืม
ตามเขากินนั่น
เออ
กินแล้วเป้า
ได้แล้ว
แต่ละทาย
กี่ท้าย
อืมเอาสิเอากินเองมันเลย
เอา
อ้าวไอ้
สิกลับแล้วมันเนี่ย
เออไปกลับเอาจ้าแต่ไอ้ดักแทนแก
ข้าวเรียก อืม ขอบใจขอบใจ
ไอ้ดักแทนเอานี่นี่
ไอ้ดอกแทนไหนเป็นตะกอน
กลับแล้วเด้อแพนเด้อวันนี้เด้อหยุดมีแห้งบ๊ายบาย
เอากลับ
อ้าวนี่กินแล้ว
จ้า
มื้อหน้าเด้อ
เอ๊ะ
มื้อหน้าจะมา
อ้าว
มาถ่ายคลิปอีกเด้อ
จ้า
โอเคโอเค
เอาอะไรช่วยมวยนะ
ขอบใจหลาย
แต่ในออนไลน์
อ๋อนี่